สวัสดีค่ะ เซลเดือน Honda นะคะ วันนี้เดือนจะมารีวิวรถยนต์ Honda Civic รุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus สีเงินลูน่านะคะ ให้ชมกัน คันนี้นะคะที่จะมารีวิวต้องขออนุญาตน้องจักรีนะคะ ในการรีวิวรถคันนี้ให้ชมกัน เดี๋ยวเดือนจะพาเดินดูภายนอกรอบคันนะคะว่าคันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็ภายในด้วยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะติดฟิล์ม สาม เอ็ม เซรามิกให้นะคะ รุ่นฟิล์มรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น S Edition ค่ะ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บานหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีการติดตั้งในส่วนของคิ้วซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะมีการเคลือบแก้วให้แล้วเรียบร้อย อ้อ ขอ ขออภัยค่ะ ก็จะมีการเคลือบเซรามิกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พ่นกันสนิมให้แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะ สองจุด ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระท้ายกันบ้างนะคะ ส่วนห้องสัมภาระท้ายของเรานะคะ จะเป็นแบบโชคอัพนะคะ ถ้าเรากดมันก็จะเด้งขึ้นแบบนี้ให้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องสัมภาระท้ายค่ะ ส่วนยางอะไหล่เครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ ถาดสัมภาระตรงนี้ค่ะ ยกถาดขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ ก็จะเป็นในส่วนของ ยางอะไหล่ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกรอบคันนะคะ ค่ะ สำหรับกุญแจนะคะ กุญแจของ เอ่อ รุ่นนี้ก็จะมีแบบนี้ให้นะคะ สองดอก ก็จะมีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถค่ะ แล้วก็ปุ่มโฮ ปุ่มโฮตัวนี้นะคะ ก็อ่ะจะ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ ปุ่มโฮตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็น เอ่อ ปุ่มเปิดแอร์ก่อนขึ้นรถค่ะ บางทีเราจอดรถตากแดดนานๆอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากไม่อยากให้รถร้อน เวลาเราขึ้นไปบนรถ เราก็สามารถเปิดสตาร์ท เปิดรถสตาร์ท อ่า เปิดแอร์ก่อนขึ้นรถได้ค่ะ เดี๋ยวเดินพาดูภายในกันบ้างค่ะ สำหรับรถสีเงินนะคะ ภายในก็จะเป็นสีนะ อ่า สีดำ รุ่น อี แอล Plus นะคะ จะเป็นเบาะหนัง จะเป็นเบาะหนังเกรดโรงงาน ตัดเย็บด้วยด้ายสีขาวแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ มาตรวัดเรือนไมล์นะคะ หน้าจอค่ะ ระบบแอร์นะคะ ยู เอส บี ตำแหน่งเกียร์ค่ะ เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องหน้ารถค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ห้องโดยสารตอนหลัง อันนี้ก็จะเป็นห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ถ้าตรงกลางตรงนี้นะคะ เราไม่มีคนนั่งเราก็สามารถดึงพนักเท้าแขนตรงนี้นะคะ มาวางแก้วน้ำได้ค่ะ เข็มขัดนิรภัยมีทุกจุดตำแหน่งที่นั่งนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่น อี แอล Plus นะคะ ด้านหลังจะมี ยู เอส บี ให้สองจุดค่ะตรงนี้โอเคค่ะ เดินก็พาเดินดูภายนอกภายในรอบคันแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้ข้อมูลรถคันนี้นะคะ สามารถแอดไลน์ค่ะมาสอบถามเดินได้เลย เดี๋ยวเดินส่งข้อมูลให้ทางไลน์นะคะ หรือถ้าอยากเข้ามาชมรถเพิ่มเติม สามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม ฮอนด้า อุบลของเรา ทั้งสาขาในเมืองแล้วก็สาขาห้วยคุ้มเลยนะคะสำหรับวันนี้เดินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดินฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้เดินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ